สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับ บ้านใกล้ทะเลนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ใกล้ทะเลเพียง หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นี่ครับทะเลครับ ขายถูกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ หนึ่งไร่สามงาน ห้าสิบ ตารางวา เอกสารโฉนดนสสามกนะครับ พร้อมโอนฟรี ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงนะครับ หนึ่ง ห้องครัว ห่างจากทะเลไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ เดินไปได้นะครับ ทางเข้าบ้านเป็นถนนคอนกรีต อยู่ใกล้น้ำตก ใกล้ทะเล ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับ นี่ครับ ไปน้ำตก ไปทะเลได้นะครับ ก็สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ใครอยากได้บ้านไว้พักผ่อน ไว้ตากอากาศนะครับ ไว้ อยู่แบบ ชิลๆนะครับ เดินไปน้ำตกก็ได้ เดินไปทะเลก็ได้นะครับ ยามเย็นๆนะครับ วิ่งออกกำลังกายเหยาะๆไปครับ ไม่ถึงกิโล นะครับ บ้านก็ดูดีนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อรองราคาได้ครับ พร้อมอยู่เลยครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย Subscribe นะครับ อยากฝากลงคลิปฝากขายติดต่อแอดมินเทพนะครับ ใต้คลิปเลยครับ หรือจะติดต่อผู้ขายนะครับ ก็ติดต่อได้โดยตรงนะครับ ไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับ กดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ สวัสดีครับ